เอาละครับเดี๋ยวจะให้ก๊อฟพาชมวัวลาน ในคอกนี้มีทั้งหมดประมาณกี่ตัวก๊อฟ
17 ตัว
17 18ตัวเนาะ
ครับ
เอาตัวเด่นๆก่อนเดี๋ยวให้ก๊อฟ พาชมตัวแรกก่อนเนาะตัวไหน วัวตัว
ดังธนาคาร
ไอ้ด่างธนาคาร นะครับนี่ด่างธนาคารนะครับตัวนี้ อยากให้ก๊อฟช่วยอธิบายอีกรอบหนึ่งว่า เป็นวัวได้มาจากไหนวัวจากที่ไหนครับตัวนี้
นี่
ด่างธนาคารเนี่ย
ซื้อมา เขาซื้อพวกรับแกมาแล้วผมก็มาขอซื้อต่อเขาอีกที
ตัวนี้ได้มานานนะครับ
นานแล้วครับ
ประมาณกี่ปีจำได้ไหม
4 ปีได้
ประมาณ4 ปีเนาะ
ครับ
ก่อนโควิดหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ เขาอยู่บ่าไหนตัวนี้
บ้านนอก
บ่านอก ผลงานมาอยู่กับเราเป็นไงบ้าง
ก็มีชนะมั่งแพ้มั่ง
ชนะบ้างแพ้บ้าง แต่ดูอย่างที่เราคุยกันเนี่ยอายุเขาก็จะเยอะแล้วเนาะแต่เขายังเล่นได้อยู่ใช่ไหม
เยอะครับ ได้ครับ
หลังๆนี่ผูกยังผูกบานนอกอยู่ไหม
ผูกก็ล่าสุดผูกบ้านท่ามา85 รอบแล้ว
เหรอ
ไปแล้วเป็นตัวแพ้นะครับ
มันคือแพ้เขาเพื่อง่ายอายุเขาเยอะด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อายุเขาเยอะด้วยครับด่างธนาคารนะครับตัวนี้เป็นวัวตัวแรก นะครับตัวนี้ตัวต่อไปครับด่างธนาคารตัวต่อไป
นี่ลูกเกิดครับ
ทีนี้เป็นลูกเกิดที่คอกเนาะเป็นคอกที่มาจากไหน
ครับ ท่าแหลง
ท่าแล้งนี่เนาะตัวนี้
เป็นแม่วัวสมัยดั้งเดิม
แม่ก็เสียแล้วทุกวันนี้เนาะ
ตาย
แม่ก็เสียไปแล้วตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไอเต้นครับ
ไอเต้น ป่าไหนตัวนี้
บ้านนอกครับ
ป่านอก ผลงานเป็นไงบ้างครับตัวนี้
บวกไฟแล้วเท่ากันก็เล่นแล้ว
คือถ้า อายุกระดูกใกล้เคียงกันเนี่ยคือสนุกแน่งานเนี้ย
ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไงตัวนี้ ล่าสุดที่เขาผูกมาเป็นไง
ล่าสุด จับแพ้ครับ
จับแพ้
ลุยไปแล้วจับแพ้
อ๋อมีโอกาสที่จะผูกไหม มองในไฟต่อไป
มี
มีเนาะ
บาอะไรแล้วเท่ากัน
มาหลายการนี่จัดแน่เลยใช่ไหม
ผูกนะ ครับ
เอาครับเป็นลูกเกิดนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะที่เป็นลูกเกิดแล้วในนี้เนาะ
ครับ
ตัวต่อไปครับตัวไหนครับ
ไอยอดไอ้ดัง
ไปชมไอ้ยอดนะครับยอด นี่ครับไอ้ยอดนะครับตัวนี้เป็นวัวที่เราซื้อมาได้มานานนะครับครับตัวนี้
2 ปี 3 ปีครับ
2 ปี 3 ปี
ครับ
เป็นวัวจากที่ไหนครับเนี่ย
หั่นกัญชาครับ นอกสลา
หนองสลาเนาะ
ครับ
หนองสลาเพชรบุรีนะครับวัวตัวนี้ ทีนี้ก็เป็นไงกี่ไฟ
ตั้งมา 3-4 ไฟมีมาแพ้วันซืน
คือแพ้ไฟ
ไฟ
ล่าสุดนี่ใช่ไหม
ล่าสุดนะครับ
ก่อนนั้นก็ชนะ
ชนะ
ตัวนี้เป็นบาทไหนนะลืมถาม
บาลองครับ
นี่บาทร้อนครับตัวนี้เป็นวัวเพชรบุรีนะครับตัวนี้ ที่แพ้เพราะอะไร อยากให้
แพ้ กำลังเรายังไม่ถึงครับ เจอตัวนอกเก่งด้วย
อ๋อ เจอตัวนอกเขาเก่งอะพูดง่ายเจอทับคานที่มันไอ้ตัวนอกเขาพอสมควรอะพูดง่ายเนาะ
ครับ
คือท่านผู้ชมครับวัวของก๊อฟส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกวัวรุ่นไหนเนาะ
รอยกลางๆ
รอยกลางครับ
รอยกลางเนาะเออไม่ใช่รุ่นเล็กอย่างตัวนี้ก็ คู่ต่อสู้ที่ตามที่เจอมาก็ถ้าเป็นค่ายใหญ่ๆนี่ก็ เอาเรื่องกันเนาะเออคือวัวเขาเก่งพอสมควรอ่ะ
เก่งเขาเก่งกว่าต้องยอมรับเขา
อืม เออต้องยอมรับอ่ะ อืม มีสนามต่อไปนี่ มีโปรแกรมยังตัวเนี้ย
อย่างพักฟื้นก่อน
เยอะ ยังพักฟื้นกันเนาะ พักอีกประมาณสักกี่เดือนเดือนสองเดือนเนาะ ถึงไหม
ไม่ถึงแล้วครับเดือนเต็มที่เดือน
เต็มที่เดือนหนึ่งเนาะ
แต่ผมก็เริ่มถอนตีนแล้วมันไม่เจ็บมาก
อ่า อืมอ่ะ
นี่ตัวนี้ที่ก๊อฟซื้อ
อ่ะตัวต่อไป ไอ
เนี่ยตัวนี้ที่รู้
เอาก๊อฟตัวต่อไปตัวไหน
นี่ก็ได้
เอาตัวนี้เนาะตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
ครับ เหรียญครับ
ไอเหรียญ
เหรียญชัย
เหรียญชัยเป็นวัวจากไหนครับเนี่ย
เข้าชะงุ้ม
ของชะงุ้มเนาะ ได้มานานนี่ครับตัวนี้
อะไร
เดือน
ได้เดือนกว่า
เนี่ยตัวนี้ 200,000แล้ว
ฟ้า
เดือนกว่าที่ว่า200,000นะเนาะ
ครับ
อันเนี้ย
ที่ว่าไฟล่าสุดมา
แพ้
แพ้เขาที่ว่าเรายังจับทางไม่ถูกเนาะ
ครับ
บ่าไหนตัวนี้
บ้านนอกครับ
บ่านอกเจ้าของเก่าก็เป็นไงผลงานของเก่าตามที่เราไปก่อนที่เราตัดสินใจซื้อ
ก็อยู่ของเขาผูกลุยมาค่ายใหญ่มาหุ่น 2-3 หุ่นกันครับ
ก็ดีนะ ไปต่อไป จะอีกนานไหม
ก็ ให้เข้าที่กันให้เลี้ยงทำตัวทำเนื้อทำตัวใหม่ให้เข้าที่กัน
ทำตัว ให้เขาที่ก่อนเนาะ
ครับ
ก็รอติดตามผลงานแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปครับตัวไหนครับอี ตัวไหนครับ
คนน้อย
ปูน้อยไปชมปูน้อยนะครับ
เฮ้ย
ไหนครับปูน้อย
เนี่ย
นี่ครับ
ครับ
นี่แหละครับปูน้อย เป็นวัวจากไหนครับปูน้อยเนี่ย
ผู้น้อยก็หนองสลา
ของสลามกัน
ครับ
ได้มาพร้อมกันกับตัว
นี่ตัวนี้ผมได้มาก่อน
ยอดปะได้มาก่อนยอดใช่ไหม
ยอดครับ
ได้มานานยังตัวนี้
3 ปี
3 ปี
ครับ
บาไหน
บาคาร
บาคาน
ผมมาใส่คาน
ผมใส่คานนี้ใส่
ผมซื้อมาทีแรกเลยอะผมเอาลองเอาพุกนอกดู
เป็นไง
ทำท่าไม่ได้เรื่อง ทำท่าจะ
คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะพูดไง
คือผลงานไม่ดี
ผลงานไม่ดีอ่ะ
เลยผมว่า แต่ว่าบาคารมันได้ทุกช่องผมก็เลยทำ3 ทำ 4อยู่2 ปี ไม่เคยตั้งรองไม่เคยผูกนอกเลย
อืม อืม
แล้วมาเมื่อต้นปีผมเอาไปผูกลาน
อืม อืม
บ่อบำบัดน้ำเสียลานตะแดงมิวสิก
อืม
ทับสดจะเปียกมา
อืมเป็นไง
ลุย
ลุยใช่ไหม
ครับ
เขาชนะกี่ไฟอยู่หรอ
ผูกนอกไฟเดียว
ไฟเดียวก็ชนะเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
โอ้ มีโอกาสจะกลับไปคานว่าที่จะวางไว้นอกต่อไปอีกดูก่อนหรือยังไง
มันได้มันอาศัยได้ทั้งสองอย่างครับ
สองอย่างดูตัวคู่ต่อสู้เป็นหลักเนาะ
ครับ
ดูตัวคู่ต่อสู้เป็นหลัก
ถึงคิ้วผมบัวและข้อผมจะอาศัยว่า คืนนี้มึงผูกแต่อีกคืนนึงต้องเป็นมึงคือสลับกันผูกไปครับ
สลับกันนะว่า
ครับ
แต่ทุกบาร์
ครับ
ทุกตัวก็สามารถที่จะทดแทนบาร์ก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ตัวต่อไปครับ
ไอ้ด่าง
ไอ้ด่างนะครับนี่ไอ้ด่างเป็น คู่มาพอไม่ยอดเนาะ
ครับ
ไอ้ด่างก็วัวหนองสลากันฮะ
วัวหนองตะพด
หนองตะพดใช่ไหม
ครับ
อ๋อคิดว่าหนองสลาหนองตะพดนะครับตัวนี้ ได้มาก็ใกล้เคียงกันเนาะกับไอ้ยอด ได้มานาน
ผมซื้อมาแต่มันเป็นวัวรุ่นยังไม่มีเข้าเลย
เหรอ
ครับ
อยู่กับเราก็หลายปีเนาะ บ่าไหน
บาขานก็ได้บานอกก็ได้ครับ
เคยปลูกบ่านอกไหมมาอยู่กับเราเนี่ย
เคยผูก
แล้วเป็นไง
80 รอบแผลแต่ว่าแผล มันซ้อมไม่ถึง
ซ้อมไม่ถึงก็เลยทำให้แพ้ไป
ครับ
นี่ครับไอ้ด่างครับไอ้ด่าง ตัวต่อไปครับ
มันก็ผูกได้ดูไอ้ดูนู่นก็ผูกได้ไอ้บางหลอนนู่นก็ได้ทั้งหมดแล้ว
ตอนนั้นก็เป็นวัวคานคืออย่างที่บอกว่ามันสามารถที่จะทดแทนกันได้หมดเนาะ
ใช่ครับ
วัวพวกนี้นะครับตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งชมไหมตัวนั้น
อีกตัวนี่
หรือยังไงตัวนั้น
ไอ้ไลท์ดำ ของน้องเมีย
ตัวที่อยู่ด้านนอกที่ว่าตัวเล็ก
ตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไอ้ไลท์
ไหลนะตัวนี้นี่เป็นวัว จากไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ พ่อตาผมเป็นคนซื้อมาตำเพชรนะครับผมจำไม่ได้เขาซื้อมานานแล้ว
วัวเพชรบุรีเนาะ
ครับ
ได้มาก็หลายปีแล้ว
ครับ
บ่าไหนตัวนี้
บาลองครับ
บ่าลอง
ครับ
ผลงาน
ต้นงาน ตั้งลาน บะโพง กี่รอบ ประมาณ50 รอบครับชนะ
50 รอบ
ครับ
นะ รุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้ก็มีรุ่นนี้มีกี่ตัวเนี่ยเนาะ2 1 2
ไอ้เนี่ยครับเนี่ย 1 2 3 4
มันคะ
ตัวนี้ได้ตัวนั้นได้
มันเลี้ยงคะกันไปเพราะนั่น
4 แล้วก็ฝั่งนู้น
มันได้หลายตัวอยู่
บามาไล่ๆกันอีกครับ
มันได้ไล่กันไล่ขึ้นมา มันหลายตัวอยู่เนาะ อ๋อชุดเนี้ย
ไม่มีคอกแล้วครับดูข้างนอกบ้างก็มีแล้วนู่นเขาก็ไม่มีคอกแล้ว
ตัวโน้นไม่ใช่ใช่ไหมตัวโน้นอ่ะ ใช่ไหมครับ
นู่นแม่วัวครับน้องไอตัวยอดนี่ครับผมตามไปซื้อน้องสาวมา
อ๋อ แม่วัวใช่ไหม
ครับ
อ๋อตัวโน้นนะครับตัวโน้นแม่วัวนะครับตัวโน้น
มันหมดเป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์
หัวฟ้าจะปั่นได้
นี่นะครับคือวัวของ ก๊อบนะครับก๊อบ ปลายน้ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ให้ทางก๊อบนะครับ ก็ทางหนู พาชมวัวลานที่อยู่ในคอกตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวเด่นๆก็จะมียอดเนาะยอดแล้วก็ไอ้ ด่างธนาคาร แล้วก็ อีตัวไหนอีตัวนั้นที่อยู่ตรงโน้น
ตัวน้อย
โพน้อย ก็ส่วนใหญ่ก็ เป็นวัวที่สามารถทดแทนกันได้หมดเนาะทดแทนกันได้หมดเป็นวัวรุ่นเรียกเป็นวัวรุ่นกลางเนาะรุ่นกลางแล้วก็อาจจะมาวัวรุ่นเนี่ยเป็นเล่นเยอะอยู่เหมือนกันตรงนี้นะครับ ก็มีหลายตัวที่ อยากจะเป็นดาวรุ่งเนาะ ตรงนี้นะครับ สุดท้ายนี้ทางช่องตะลอนเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยก๊อฟนะครับปลายน้ำมากๆนะครับ ที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่องมาถ่ายทำคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับโบราณที่บ้านนะครับขอบคุณมากครับ